<coughs> สบายดีพี่น้อง อุ้ยสิเอากล่องล่างดีกว่าว่ะ <coughs> เอากล่องในได้พี่น้องเอ้ย <coughs> อุ้ยสบายดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งวิธี อ่า อ่า ให้อาหารปลาโดยที่แบบว่า อัน ลด ลด แบบว่า ลดหัวอาหารเนาะพี่น้อง บ่เปลืองหัวอาหารปานใดเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ด วิธีให้อาหารปลาแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง อาหารจากธรรมชาติ ก็มี เอฟ ซี บอกมาแหละเนาะพี่น้อง มี เอฟ ซี บ่แม่น เอฟ ซี ดอกเนาะ อันนั้น เออ เอฟ ซี หั่น <coughs> อันนี้มีคนถามเนาะว่าข้อยอยู่ไส บางคนก็บ่รู้ อยู่ภาคใต้เนาะพี่น้อง ภาคใต้ของลาว นี่ก็คือเอาเฟืองเนาะพี่น้อง เฟือง เฟืองมา วิธีลดหัวอาหารเนาะพี่น้อง หัวอาหารปลา เฟืองใส่ นี่ก็คือเป็นกระซุ่มเนาะพี่น้อง กระซุ่มค้างไก่ นี่ กระซุ่มเฮา ไก่มันบ่มี เป็ดบ่ เป็ดบ่หลายเนาะ ก็เลยเอามาใส่ประโยชน์ แล้วก็เอาขี้งัวใส่เนาะ ขี้งัวขี้ควาย ใส่ไว้ อือ ใส่ไว้จักสองก้อนนี้พอแล้วมั้ง นี่พี่น้อง นี่ โอ้ เอาขี้งัวมาหน่อยโพด เดี๋ยวสิเอามาใหม่อีก เอาเฟืองใส่ เอาขี้งัวใส่ นี่ในน้องน่ะก็คือ น้องปลานิลเนาะพี่น้อง เป็นปลากินหญ้าเนาะ ปลา ปลาบ่ได้กินสัตว์หั้นนะ ปลาบ่ได้กินปลาหั้นนะ ปลากินหญ้าเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นเฟือง นี่ก็เป็นขี้งัวเนาะ ที่เฮาสิลดต้นทุนหัวอาหารเนาะ ประหยัดหัวอาหารลงได้ และปลาเฮาก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง เริ่มใหญ่กว่าเก่าหลายเติบอะดี นี่เดี๋ยวเอาขี้งัวมาใส่อีก เห็ดสามสันพอแหละ <coughs> ปลามันก็สิมาแหบกินตามนี้เนาะ ตามหู หูอันนี้ หูกับยังวะนี่เอาใส่บ่หูเนาะใส่ได้ใส่หน่อย ใส่ปริมาณซะมันพอดีนี่แหละนี่พี่น้องเอาใส่เลยก็ใส่แต่ว่า กระซุ่มนี่พี่น้องเครื่องมันสิเปียกเนาะเพราะว่าฝนตกบัดนั้นเครื่องเน่าแล้วมันก็สิปลามันสิมาแหบกินขี้
ยัดลงมันแน่น
ง่ายขี้ข้วยเครื่องมันเปียกอยู่แล้ว
เออเปียกหันเข้าให้หาหายัดยัดให้มันแน่นจังได้ได้
เออบัดนั้นเราก็ใส่ใหม่
อืมเอาก็ใส่มา
โอ้หนักอยู่เออเอาขี้ข้วยมาหน่อยอีกแล้วใส่อีกพี่น้องขี้งัวเนาะแม่นขี้ข้วยเอาไปห่อเพื่องมาใส่เดี๋ยวเนาะอืม
เอาไม้งัดบะอีก
นี่พี่น้องตำปลาสิกินเขามีซองกระสุ่มกระสุ่มตัวนั้นช่องสีใส่ได้น้อยหนึ่งอ๋อกระสุ่มหน่อยแล้วก็เอาไม้งัดไว้เนาะพี่น้องงัดไว้จ้ะสิบ่ให้เพื่องมันได้ออกให้เอิญบ่แม่นนะ
อืม
เดพี่น้อง
เอาได้ได้
เรียบร้อยเนาะ
<laughs> มันสิออกมากินได้อยู่บ่ขี้ควายบ่เห็นซ้ำ
บ่เฮ็ดมันก็ตอดมันเปื่อยมันก็สิได้กินแต่ว่าเฮ้ย
เออ
ขี้ควายมันก็สิได้ออกไปตามน้ำ
เอาลงเบิ่งค่ะ
มะพร้าวก็ตีเอาตัวนี้แล้วก่อนมันจะเปียกเทื่อเดียวยังขี้ควายอีกก่อนหนึ่งเอาไว้นี่ก่อน นี่จักหน่อยจังเอาลง โอ้เหยียบกกระโพด
ตัวนี้เอาไม้น้อยก็ได้ มันปากจุ่มดีนี่ได้ขากดีเนาะ
เนาะตัวนี้ได้เนาะ
เออ <laughs> เอาเต็งก็กระโพดได้ค่ะ
จุ่มนะ จุ่มแล้วมันก็ตาใหญ่เนาะ
อืม
นี่พี่น้อง ปากจุ่มบ่หาแต่งัดก็ได้นี่นี่
อืม เอาอันนั้นจ้องเข้ากันมันก็อยู่ แต่นางหั่นเออบ่หาแต่เอาไม้งัด
เนาะ
มันนี่ซักไม้ดงให้มันอยู่บ่ให้มันได้
เออตัวนี้ได้ค่ะค่ะ ตัวนี้มันเป็นแนวไส้ไก่พี่น้อง สิเอาลงแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาลง น้ำ ตัวนี้ก็ใส่แล้วแล้วเนาะใส่คือเก่าหั่นเด้พี่น้องตัวนี้ บ่หาแตวขัดเนาะเพราะว่า มันมีเสือกมัดอยู่แล้วนะ พูดปลาเฮา มีแต่โตบักใหญ่ <coughs> น้ำเลิกอยู่บ่พี่น้อง อู้ เพียงหัวเข่า ตอนนั้นเพียงหน้าแข้ง ลงเลย ถ้าสิไหวใช้เนาะ อู้ปลาหลายหลาย เดี๋ยวไว้นี้พี่น้อง อันหนึ่ง แล้วก็เอาไว้แถวนี้อันหนึ่ง เดี๋ยวเอาลักมาขับมันไหวเนาะ เอาไว้แถวนี้นะนะแม่
เอาบ่ เดี๋ยวว่าสิไปไหว้แจมาพก
จะใส่ ไปแถวนี้เด้อให้มันมากินเหยื่อแถวนี้เฮาเกลือเฮาเกลือแถวนี้คือเก่า
เอามันพุบ่
เออ
มันบ่จมบ่
เออวันนั้นมันจมลงเองไหม เพื่องเลยมันกับผู้และ แม่จับโทรศัพท์ปิ่นกล่องล้างไทยนะ ยายมันบ่ได้ยินเสียง อีหยังลูก เอาบ่ห่างกันปานใดเนาะพี่น้อง ส่ำนี้แหละ ก็ตอกลากไว้ บ่ให้มันไหล ตัวนี้มันสิตอกได้อยู่บ่เนี่ย
ได้เอาลงซื่อ
เออ
<laughs>
น้ำก็สิใสได้แถวนี้ บัดนั้นเพื่องมันสิได้ลงเองมัน นี่พี่น้อง เห็นปลามากิน บ่ได้เอาหัวอาหารปลามาเนาะ <coughs> มาเบิ่งค่ะกล่อง ถูได้ดอกสบายดีปลาลุง
สบายดีอืม
เออเก่งหลายี
สบายด พ่อแม่พี่น้อง
อิหยังลูก จะอยากมาอาบน้ำบ่ ฝนตกแห้งเนาะพี่น้องน้ำให้นะก็สิได้ มาเมื่อกี้ฮะ
เอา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 เบิ่งเบิ่งผลผลม้ามันสิอันนั้นน่ะ
ตอนนั้นกกอันน่ะ
ม้ามันสิ
กกบักเงาะ โอ้ยเพิ่นอยากเป็นอีหยังสายป่าน นี่พี่น้อง แล้วเรียบร้อยเนาะ <coughs> ผักเกษตรเฮาอัน เดี๋ยวเฮาสิเอามาอยู่น้ำหมู่มันเนาะ บ่ให้มันไปสถิตทุแดน นี่พี่น้องน้องมันกว้างเนาะ มันกว้างและปลามันใหญ่ไว้ มันได้ร้อยหั้นนะมันได้กินหญ้า ได้กะ น้องเฮานี่มันเป็น
ล่มอยู่บ่หน่อย
ล่มแล้วเฮ้ย
ล่มเพียงใด
เพียงหนังตีน รูปหนังตีนหั่นแหละ น้องเฮามันกว้างแล้วมันกะ นี่ดินค่ะมันเป็นไข่เลยได้พี่น้องมันเป็นไข่หน่อยหนึ่ง
น้ำค่ะหืม
นี่ผักเกษตร บ่ฮู้ว่าผักเกษตรประเภทใดเนาะแต่ว่า ผักเกษตร มันอาจสิมีหลายพันธุ์เนาะผักเกษตรนี่เนาะ เขาเฮามาปลูกเป็นบ่หลายซะแม่เนาะ เป็นแต่ซุมนี่ ตัวนี้มันถูกถอนออกว่าปลาตรงนี้ติ มันมาสดน้ำปลาเขานี่แหละ เห็นปะ ตัวนี้ก็เป็นปลาผักเกษตร
อย่าวันอย่าบ่ยะเนาะ
แล้วก็เอามา ผักบงเฮาหัน มันเอามาปักอยู่เนาะพี่น้องมันเดี๋ยวมันก็เกิดอยู่แต่มัน มันทันได้ล่ามไป เด้มันโป่งเบิดล่ะ ตัวนี้ก็มาบ่ายน้ำกันนี่ มาปักไว้อยู่นี่ผักกระเสียดนี่ บ่ให้มันออกนอก แล้วมันก็สิค่อยล่ามออกนอกของมันเอง มันบ่ไปใส่ดอก เริ่มเกิดได้เด้ยอดก็เริ่มมี
เออ
ผักบงเฮาพี่น้อง เด้
อืมเออ
มันเป็นผักบงอันนี้เนาะมันบ่แม่นผักบงเครือ คันผักบงเครือมันสิเครือไปได้เนาะ
มันท่านน่ะคือ
ถ้าได้เครือเนาะ แต่เฮาปลูกนี่นี่พี่น้อง ซาไปอยู่นำมื้อนี้
บัดนั้นมันก็คือเอง
เวลามันก็สิเครือเองมันดอกพี่น้อง
มันบ่ก็ปลูก
อืม สายป่าน เด่นขี้ดินม่วนบ่ลูกบ่ เออ
อืม <laughs>
ม่วน ม่วนแห้งบ่
ว่าแน่ว่าดุ โอ
เออ
้
โดยติลูกไปสิ
เนี่ยแน่ติดุกันม่วนก็ได้เนี่ย
ยิ้มติ
อืมเนี่ย
เออ
หัวดังๆเนี่ยดุ หัวดังๆอ้าวแนวนี้บ่เฮยหัวดังๆ
เอาสเติร์ด เติร์ดได้นี่
อ๋อ
เดี๋ยวเลยเนาะพี่น้อง เดือแต่เกลือปลาน้ำสิขุ่นน้อยหนึ่ง
ว่าเอานะเอามาเกลือเบิ่ง
ปลาอ่อนซอดมันเนาะ คันมันใหญ่แต่ก็อ่อนซอดได้ดิ
เอ้ยลูกปกกระโพดเด้อเฮ้ย แนวนี้มันบ่ได้เรื่องแล้วแม่แห้งปลูกเมื่อยได้ลูกเพื่อสิได้ใหญ่นี่ผู้ เอ
อย่าไปโดกเลย้ลูก
ยผู้ กูมักทั่วมักทั่ว
มึงไปเอามันเกลือปลาก่อน <coughs> เอาไหมซื้อบ่ ลูก
มาพี่มาพี่มาพี่จะหน่อยตกเลย น่ะตกเลย เอออ่ะ
โอ้ยอย่าไปท้อนใหม่ติลูกหนอกสิบาน ว่าอาหารเห็นไหม อู้บังเนี่ยปลาเฮาบังเนี่ยมันใหญ่ละ อู้โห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 
ห้าลายเลย
ปลากินเอากินเอา โอ้ เดี๋ยวปลาหน่อยก็มากิน ปลาไหน
เอ็ดเอียงได้ดำ
ปลาตัวใหญ่เด้อเนาะ แม่มาเบิ่งไกลๆแม่ซ้ำปลาเค็งใหญ่เด้อเนาะ ใหญ่แห้งอะดี
อืม
ใหญ่ไว้อะดีพี่น้องทิศหนึ่งทิศปลายนะ ปลา
หรือว่าอาหารใหญ่ที่เอวันมาให้มัน
โอ้ยหัวอาหารเก่าเบิดก่อนนะเว้ย คุณ โอ้พี่น้องเอาซอดปลาเด้
เออมามาใกล้ๆก็ได้
หัวอาหารปลาก็บ่แม่นแนวนี้บ่ ฮะ
มันก็มีมิดใหญ่มิดน้อย
บ่
อืม ตัวนี้มิดน้อยหัวอาหารปลาคือกันเนี่ยมันนั่นมิดน้อย เบอร์น้อย
ไม่เฮ็ดติลูก
อู้พี่น้องเอ้ย เนาะ ใหญ่เด้อเนาะ
มาถึงเดือน
ใหญ่ไว้ดี
มาถึงถึงเดือนใช่ไหม
ป้าคุ้มอ่ะดีเนาะ
ต้องตักขึ้นมาเบิ่งติว่า
เลี้ยงแป๊บเดียวได้กินพี่น้อง ถ้าสมมติว่าอันนี้นะหอดยามพ้นนี่เฮาก็สามารถเอาไปกินเลยก็ได้ได้นี่มันใหญ่เติบละ
อืม
ซ้ำปลาเค็งหน่อยเด้อ ซ้ำปลาเค็งใหญ่ มันเติบใหญ่เลย
มีแต่ปลาใหญ่บ่จัก
มันก็ใหญ่เติบตอนน้ำมาทำอิฐค่ะ
บ่ตุย่านปลาน้อยนั่นนี่
โอ้ปลาหน่อยมันบ่มากินหั่นบ่
อืม
บ่มากินมันก็บ่อึดของกินพี่น้องในน้องเฮามัน หญ้าเกิดเต็มเบิดแต่ก็ ไข่ก็มีน้ำน้ำมันแบบว่าดินมันสะดินมันแบบว่า ดินมันงามหั้นนะ อาหารมันหลาย มันก็ใหญ่ไวปลา อู้ม่วนม่วน บ่เคยเลี้ยงปลาเป็นครั้งแรกที่เลี้ยงปลา บ้านไกลๆเนี่ยย่านว่าปลาหน่อยมันบ่หานมากิน
ใจพวกบ่ เออพวกบ่
เออ
อืมเบิ่งดู เบิ่งเด้อลูกเด้อ เออเออ
นี่ป้าบ้าน
อืม
นี่ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ
อืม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 
พูด อู้ม่วนม่วนม่วนได้แนวนี่ ปลาเขาเศร้าตาย เบิ่งแน่พูว้าเนาะ พี่น้องเห็นอยู่บ่
ตัวใหญ่อีหลีเนาะใหญ่อีหลีเนาะ
อะ
ใหญ่ไว
พี่น้องเอ้ยทิศหนึ่งได้นี่
อืม
ป้ามันใหญ่เบิ่งนี่ติฮะเนาะ
อืม
ทิศปลายหนึ่งนะได้บ่ทิศ เฮาปลามานี่
เบิ่งบ่ได้เอาแนวมาตากเบิ่ง
เออ
เออหาแนวมาตักเบิ่งมั้งค่ะ อู้พี่น้องเอ้ย พี่
มันใหญ่กว่าเก่าบ่ตัวจังหวะ
มันใหญ่แต่ว่าเฮ้ย ตอนแรกตอนทำอีทำ โตน้อยๆนะ ติ
ปลานิลบ่ได้ปลาเอียงตัวนี้นี่
<coughs> ปลานิ่นนะเฮ้ย อืมตักเอาเบิ่งเหรอแม่ ตักเบิ่ง
มันยะบ่จัก
เอาเอาบ๊อบถ่ายเบิ่งเหรอ
โอ้โห มันไปเบิดเลย
บ่มาอะดอก
ยังสิจะตีนจ้ะล่ะ
ใช่
เด้
เออตัวบักใหญ่มันเนาะ
ป้าพี่น้อง
อ่าใหญ่กว่าเก่าเนาะ
ใหญ่ไว้อีหลี
เอาพี่คุณ
อิหยังตัวเก่าซ้ำนี่เอามา
เออเอามาอ่านซ้ำนิ้วโป้
เออคือคือใหญ่ไว้แต่จับเบิ่งเหอะว่า
อืมมึงแหน่เนาะ
อืม
อื
เออพี่
ม
ตัวบักใหญ่มันเด้อ
น้อง
ใหญ่กว่าเก่าป้า ได้บ่ว่าทิศสองทิศเอามา
ทิศหนึ่งทิศปลายหนึ่ง
ทิศปลาย
ได้ไว้อีดีเนาะ
ป้าพี่น้องปลาเขาใหญ่ไว้
ข่อยบ่คิดว่ามันสิใบปานนี้เลยนี่
ตอนมึงจะเห็นแต่หน้าตอนน้ำมาตัวหน่อยๆหนึ่งเนาะ
อะ อืมดำๆเนาะตัวบัดมาใส่น้องขาว
เออ
เป็นตาหักอีหลีเนาะ
สายป่านระวังหลบเด้อลูกเด้อระวังตกน้ำ อู้พี่น้องปลาเฮา
ม่วน
สุดยอดพี่น้องเอ้ยภูมิใจ <laughs> เออคิดว่าเฮาสิเลี้ยงปลาใหญ่ไว้เนาะ
ทุ่มเท
ว่าอาหารบ่ทันแป้วพอเม็ด
เออ ว่าหาน้อยเดียวนึงพี่น้องปลาใหญ่แหละ
อื้อ
เบิดบ่พอประมาณ
กระสอบ
สองขู่น้อยหันบ่จัก
อืม
อืม
สองขู่น้อยหันแหละ
บ่ถึงสะสอง
เออ
อืม
ฟุตเนาะ
เนี่ยเนี่ยหันยังเต็มสอบอยู่มึงเนี่ยหัวหันบ่ทันได้เบิดพอเท่าใด
เบิด เครื่องสอบเนี่ยได้กินแล้วจังเนาะ
ปลาเฮาใหญ่แหละเออเฮา บ่เปลืองหัวอาหารนะดิพี่น้องปลา
อ้า
บ่ฮู้ว่าตัวน้อยมันสิใหญ่ส่ำใดแหละเนาะ
ตาจะอ่อนเนาะ ตัวน้อยมันมาอยู่บ่วะ
ส่วนใหญ่มันสิกินแต่ธรรมชาติบ่จักมันสิกินตามธรรมชาติเพราะว่าตัวน้อยก็ได้ เนาะ
อืม
ถ้ามันใหญ่ส่ำกันเบิดได้ได พูด
ปาติโต
พูด ท้องมันบักใหญ่ๆนึงเนาะขนาดเกลือน้อยเดียวนึงมึงนี่ติ
อืม อืม
มันมี ในอันนั้นเฮ้ยในน้ำเนาะ
เพราะว่ามันกินแนวอื่นนำบ่จักเนาะ
อืม
ปลา
เฮาเกลือมื้อละส่ำนี้นึงพี่น้อง
กระตุอันหนึ่งบ่
เออ ตอนเช้าหนึ่งเนาะแม่เนาะ มันหัดใหญ่ไว้
บางมื้อก็บ่ได้เกลือ
<laughs> บางมื้อก็บ่ได้เกลือ
มันบ่บืนบ่ว่าปลาอันนี้วะ
บ่บืนปลานี่ฝนตกมันก็บ่บืนปลานิล ถ้าปลาเป็นปลาดุกหันบืน
ปลานิลกับปลาอิหยังเอามาใส่
เบิดมีแต่ปานนี้
ม่วนๆพี่น้องเลี้ยงปลาธรรมชาติฮะ
อืม
เป็นหยังไง
อืม
ง่ายอิหยังเฮ้ย
ไงเหยื่อเห็นดิอันนี้เฮาเฮ็ดสุ่มเนาะ
ง่าย อือ
พอดีปลาเฮาก็มีแนวกิน
แช่เฟืองต่อ
อืม
นั่นก็แช่
อู้ตัวใหญ่อะดีเนาะ ปลาปลาเฮาใหญ่อะดี
น้องถอกบ่ลงหม้องเดียวไปซะ
โอ้ยให้มันจังสิบ่ญาดกันเด้ตัวอื่นเทื่อมัน ลบๆซ้อนๆมันก็จังสิได้กินได้ผู้ผู้เห็นบ่ผู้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 
อืม
ผู้ มันจังสิกินทันน่ะ เห็นบ่
คือตัวใหญ่เนาะ
โอ้ปลาเฮาใหญ่แฮง หว่านไว้เนาะพี่น้องตัวน้อยมันก็ มากินเองเนาะ
ด้าติโต
ปลาเฮาใหญ่ได้ยี่
ดีใจเนาะ
ดีใจ
ปลาแม่นก็คือปลูก
กะสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ
เหยียบมากระโพดกูเบิดเบิดเด้อเอ้ย
บ่ ไผเหยียบ
จักไผ
เอ้ยจากไผ
บ๊อบ
จัก
เหยียบอันนี้
เบิ่งหัน
แม่นบ่
เบิด
บ่ปีถ่ายคลิป
สองกอ
บ่เห็นเลย
กะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเนาะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
พู้น
จำใส่บ้าน
เจอกันมื้ออื่นไป